สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด นะคะ เรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก อ่า มาดูสูตรคูณนะคะ แม่สูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสอง ท่องกันได้ยังคะ มาดูข้อแรกนะคะ แปดคูณสองเท่ากับ สิบหก เก้าคูณสามเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์คูณแปดเท่ากับ ศูนย์ หนึ่งคูณเก้าเท่ากับ เก้า เก้าคูณหกเท่ากับ ห้าสิบสี่ หกคูณเก้าเท่ากับ ห้าสิบสี่ แปดคูณเจ็ดเท่ากับ ห้าสิบหก เจ็ดคูณแปดเท่ากับ ห้าสิบหก เก้าคูณเจ็ดเท่ากับ เก้าคูณแปดเท่ากับ เจ็ดสิบสอง แปดคูณเก้าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง มาดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไปนะคะ เก้าคูณสองเท่ากับ สิบแปด สองคูณเก้าเท่ากับ สิบแปด เก้าคูณอะไรได้ สี่สิบห้า ดูสูตรคูณแม่เก้านะคะ เก้าคูณห้าเป็น สี่สิบห้า แปดคูณอะไรได้ ห้าสิบหก ดูสูตรคูณแม่แปดนะคะ แปดคูณเจ็ดเท่ากับ ห้าสิบหก แปดคูณอะไรได้ สี่สิบ ดูสูตรคูณแม่แปดนะคะ แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ เก้าคูณอะไรได้ เจ็ดสิบสอง เก้าดูสูตรคูณแม่เก้านะคะ เก้าคูณแปดเป็น เจ็ดสิบสอง หกคูณอะไรได้ ห้าสิบสี่ ดูสูตรคูณแม่หกนะคะ หกคูณเก้า ห้าสิบสี่ สี่คูณอะไรได้ สามสิบสอง ดูสูตรคูณแม่สี่นะคะ สี่คูณแปดเป็น สามสิบสอง แปดสิบเอ็ด เกิดจากอะไรคูณกันคะ สูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสอง จะได้ เก้าคูณเก้า เท่ากับ แปดสิบเอ็ด หกสิบสี่ เกิดจากอะไรคูณกันคะ ดูสูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสอง ก็คือ แปดคูณแปด เป็น หกสิบสี่ มาดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไปนะคะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ที่ครูเคยอธิบายไว้ว่า การคูณเกิดจากตัวเลขสองจำนวนนะคะ ตัวเลขจำนวนที่หนึ่งคือ กลุ่ม เครื่องหมายคูณ ด้วยจำนวนตัวเลขตัวที่สองคือจำนวนในกลุ่ม แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ ตัวสุดท้ายคือคำตอบ มาดูข้อแรกนะคะ พ่อปลูกมะม่วงแถวละหกต้นจำนวนเก้าแถว คำว่าแถวละ แถวละ บอกจำนวน มีทั้งหมดกี่แถวคะ เก้าแถวคือกลุ่ม ก็จะได้เก้าคูณหกเท่ากับ ห้าสิบสี่ต้น ข้อสองแม่มีขนมเค้กแปดกล่อง กล่องละสามชิ้น คำว่าละคือบอกจำนวน มีแปดกล่องคือบอกกลุ่ม จะได้แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ ข้อสามหอประชุมมีเก้าอี้วางอยู่เป็นแถวเก้าแถวแถวละแปดตัว คำว่าแถวละแปดตัวคือบอกจำนวน มีแถวเก้าแถวนี่คือบอกกลุ่ม จะได้ว่าเก้าคูณแปดเท่ากับ เจ็ดสิบสองตัว ข้อสี่ครูจัดกลุ่มนักเรียนไปทัศนศึกษากลุ่มละเจ็ดคนจำนวนแปดกลุ่ม กลุ่มละคำว่าละบอกจำนวน มีแปดกลุ่มก็คือ บอกกลุ่ม จะได้เป็นแปดคูณเจ็ดเท่ากับ ห้าสิบหกคน ข้อห้าใบบัวจัดช่อดอกกุหลาบไปขายช่อละเก้าดอกจำนวนแปดช่อ คำว่าช่อละ ช่อละคือบอกจำนวน มีทั้งหมดแปดช่อ แปดช่อคือกลุ่ม มีแปดกลุ่ม จะได้แปดคูณเก้าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ข้อหก คุณช่วยแม่จัดขนมโมจิ ใส่กล่องกล่องละหกชิ้นจำนวนแปดกล่อง คำว่าละกล่องละคือบอกจำนวน มีทั้งหมดแปดกล่องคือกลุ่ม จะได้แปดคูณหกเท่ากับ สี่สิบแปดชิ้น ข้อเจ็ดแก้วตาปลูกต้นหอมเก้ากระถางกระถางละสี่ต้น คำว่าละกระถางละสี่ต้นคือบอก จำนวน มีทั้งหมดเก้ากระถางคือบอกกลุ่มว่ามีเก้า เก้ากระถาง จะได้ว่าเก้าคูณสี่เท่ากับ สามสิบหกต้น สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เจอกันแบบฝึกหัดหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ